สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC ค่ะ มาทำคลิปต่อเนื่องฮื้อนะเจ้า อย่างที่บอกว่าเช้ามาก็จะทำคลิป ให้กับลูกศิษย์ FC คลิปสาระความรู้ตอบปัญหาตอบคำถามอะไรต่างๆ เมื่อวานนี้ ก็ที่ไปเจาะเลือดมาค่ะ แล้วก็ดีใจมาก เพราะว่า หาวิธีมานี่นานมากเลยนะคะ อันนี้เดือน 6ใช่ไหม เริ่มหาวิธี พอเราตรวจแล้วเราเจอว่า ค่าตับอักเสบเราขึ้นไปสูงแตะที่มะเร็งตับเลย AFP ก็คือค่าบ่งชี้มะเร็งก็แตะเลย แตะเลยค่ะ แตะเลย แตะขีดเลยอะค่ะ นั่นน่ะ ก็หาวิธีมานานนะคะ พยายาม คือยาเราก็มี เราก็ใช้ยาเราใช้ยาเรา คราวนี้ มันไม่ใช่เป็นตับอักเสบโดยปกติทั่วไป ไม่ได้ตับอักเสบจากการใช้ยาเคมี ไม่ใช่ตับอักเสบ จาก การดื่มเหล้า ไม่ใช่ตับอักเสบจากปกติไง แต่ว่ามันเป็นการจากการฉีด ฉีดที่มันเข้าไปใน DNA เราเลยนะ มันทำให้ร่างกายเราพัง พังทั้งหมด พังพินาศ พังอะ พังแบบตายไปเลย อย่างนั้นนะคะ ก็หาวิธีตลอด กินทั้งยาหัวบีบ นะ กินมาตลอด กิน ตับ อักเสบ ซอฟเจล ทำทุกวิถีทางอะ แต่ถามว่า มันดีขึ้นไหม มันน้อยมาก แม่มดคิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาด้วย แล้วความที่มันกระหน่ำทุกโรคอะค่ะ มันกระหน่ำมาทั้งโรคซึมเศร้า ทั้งโรคแพนิค แล้วก็อย่างที่บอกแม่มดโดนตัด ก็คือโดนตัดฮอร์โมนทันทีจาก 116 ตัดชุบเลย ตายไปเลย ไม่ต้องเป็นผู้หญิงอีกต่อไป <laughs> คือตายไปเลย ไม่มีประจำเดือนอีกเลยนะคะ ฮอร์โมนความเป็นผู้หญิงหมดตายไปเลย ทั้งวูบ ทั้ง สารพัดเลยอะค่ะ หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอก ไม่มีแรง ทุกอย่าง เจ็บตับ เจ็บอย่าง โอ้โห แล้วไอ้ตับอักเสบนี่นะ มันเจ็บมากเลยนะคะ เจ็บตับเนี่ยเรา ไม่เคยเลย จากคนที่ตับโคตรดี AST ALT เนี่ย บ่เคยเกิน 15 จาก 30 อันนั้นก็เมื่อวานนี้ก็ได้แจกไปเยอะนะคะ ทั้งแจกทั้งแถม อันนี้ก็คือว่า คนก็ถามว่าเรา มันต้องกิน 5 ลิตรนานเท่าไหร่ อย่างแม่มดเนี่ย 5 ลิตรเนี่ยแม่มดกิน 1 เดือนเต็ม แล้วตอนเนี้ยพอแม่มดไปเจาะเลือดเมื่อวานใช่ไหม ตอนนี้ดีขึ้น แม่มดก็จะลดเหลือ 1 ลิตร แล้วก็ยังปรับ แต่ก็คือว่า ยังต้องล้างพิษต่อ แล้วก็เสริมภูมิต่ออีก คือยังต้องหาวิธีรักษา เพราะมันบ่มี standard ในการรักษา